กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชม ผมได้จัดเคเหลี่ยมมานะ อันนี้ผมเอาไปกลึงปากมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ TZ กันนะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองติดเครื่องกันว่าเสียงมันจะใสไหมนะแต่คาบูแต่งที่แบบ ที่นิยมแล้วก็ฮิตกันเนี่ย แล้วก็บวกกับที่ว่าผมใช้มากับตัวแล้วนะ ที่ไปโดนใช้มากับตัวก็จ้าบสุดก็จะเป็นเคเหลี่ยมนะครับ จะเอ็นโปเนี่ยสู้ไม่ได้เลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยนะ ถ้าใครแบบชอบ smooth เดิมๆก็เป็น N Pro ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะสุดได้แค่ปากเท่าไหร่วะ มันสุดก็แค่ 32 อ่ะ 33 ก็ขาดนะครับ 34 ก็ไม่เห็นมีใครทำกันนะ ก็นั่นแหละ ก็แล้วแต่ถนัดนะ แต่ผมว่าเคเหลี่ยมอ่ะมันเหมาะสำหรับรถแต่งเว้ยสำหรับรถแต่งที่แบบต้องการความเร็วความแรงนะ เคเหลี่ยมเนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนั้นมากกว่านะครับ บวกกับว่าไอ้พวกรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีเจ็ตที่ค่อนข้างยาวๆเห็นไหม เนี่ยมันมีเจ็ตที่ค่อนข้างยาวๆนะครับทำให้น้ำมันทำให้เจ็ตเนี่ยจ่ายตั้งแต่ในรอบกลางเลยนะ เนี่ยพอลูกชักมันขึ้นไปครึ่งเนี่ย มันขึ้นไปครึ่งหนึ่งปุ๊บ เนี่ยแค่นี้เจ็ตมันจ่ายแล้วอะ ทำให้เรา ไล่น้ำมันได้หนาไปโดยปริยายนะครับ นะมันจะได้น้ำมันที่หนาขึ้นแต่ตรงนี้สามารถปิดได้นะมันสามารถปิดได้ถ้าแบบไม่อยากให้น้ำมันมันหนาเกินไปหรือว่ามันหนาเกินไปก็สามารถลดมันลงได้คิดว่าอย่างนั้นนะ จากประสบการณ์ที่ไปขับมานะอันนี้ลูกหนึ่งผมใส่ในมีโออยู่นะครับแต่ว่าเป็นปาก32อันนี้เป็น34ก่อนที่เราจะไปฟังเคเหลี่ยมเดี๋ยวเรามาเทียบกับเสียงคาบูเดิมดูก่อนนะครับหลายคนอาจจะเคยฟังแล้วแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคย เอ๊ะหรือไปดูคลิปหลังๆกันเอา <laughs> ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมาฟัง เสียงเจ้าคาบูเคเหลี่ยมกันท่านผู้ชมดูนี่อ่ะนี่เห็นไหมมันจะต่างจากของเดิมไม่เท่าไหร่เดี๋ยว เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับความใหญ่เนี่ย ความใหญ่ของปากนอกเนี่ยมันแทบไม่ต่างจากของเดิมเลยเห็นไหมเนี่ยพอไปกลึงออกนะทีเนี้ยมันจะใส่คาบูง่ายมากๆนะครับ โอ้โหคือแบบกูต้องรัดแคมช่วยอ่ะ <laughs> นะครับแบบโอ้โหแม่งเข้าง่ายมากนะเดี๋ยวต้องรัดอันนี้ช่วยนะครับแล้วก็ สายคันเร่งเนี่ยจะใช้เป็นของเดิมนี่แหละนะไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งอะไรนะแต่มันอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ แต่ก็นะถ้าใครแบบขยันขยันก็ไปทำเอานะอันนี้จะทำเป็นไกด์ให้ดูนะครับวิธีใส่เนี่ยวิธีใส่ลูกชักเคเหลี่ยมนะครับคนส่วนมากเนี่ยชอบใส่ผิดนะ นี่ อันนี้สายแม่งเหลืออื้อเลย เนี่ยท่านผู้ชมก็ใส่นะครับใส่ สายคันเร่งไปอย่างนี้จับไว้อย่างนี้นี่แม่งเหลืออื้อเลยเนี่ยไอ้ด้านที่มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเหลี่ยมๆบนๆตรงเนี้ยให้เอาเข้าข้างหลังนะครับเนี่ยให้เอาเข้าข้างหลังลูกชักนะเห็นไหมเนี่ย ด้านเนี้ยนะครับให้เอาไว้หลังลูกชักเนี่ยบางคนใส่ผิดนะครับมันก็อาจจะหลุดได้ ทีนี้ก็ยัดเข้าไปเลย อันนี้ส่วนในเรื่องความตึงของสายคันเร่งเนี่ยนะ ตรงเนี้ย นะครับก็ไปดัดแปลงกันเอาอาจจะหนุนแหวน หรือว่า อาจจะตัดสายคันเร่งนะครับเพื่อให้มันพอดีก็ได้นะ จริงๆไอเนี้ยไอกระดาษเนี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผมถอดทิ้งไปหลายอันนะครับแต่ว่า ใส่ก็ดีใส่ก็ดีไม่ใส่ก็ได้ประมาณนั้นอ่ะเพราะมันมีมาให้ใส่นะ แต่ถ้าแบบมันหายหายกูก็ปล่อยให้มันหายไป ทำไมผมเลือกเคเหลี่ยมตัวนี้ใช่ไหมทั้งที่มันมีตัวอื่นที่ราคามันถูกกว่านี้อันนี้มันก็เกือบพันเหมือนกันนะครับมันมีตัวถูกกว่านี้ประมาณ500นะ400-500ถามว่าทำไมต้องเอาตัวนี้ใช่ไหมนี่เพราะนี่ท่านผู้ชมไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันแถมถ้วยใสเว้ย เจ้าตัวนี้มันแถมถ้วยใสนะครับแล้วแถมมีเจ็ตที่ค่อนข้างจะยาวนะเปิดตั้งแต่รอบกลางเลยนะก็แล้วแต่ใครชอบนะไม่ชอบก็ถอดออกถอดเจ็ตออกได้แต่เนี่ยท่านผู้ชมผมเคยเจอปัญหานะครับเคยเจอปัญหาแบบ น้ำมันมันลงไม่ทันอ่ะน้ำมันมันลงไม่ทันทีเนี้ยน้ำมัน มันอยู่แค่กลางถ้วยแค่เนี้ยมันลงไม่ทันไงรถแม่งแดกจัดนะครับ ทำให้งมหาสาเหตุกันพอสมควรเลยนะทีนี้พอเปลี่ยนไปเป็นถ้วยใสเนี่ย เรารู้เลยว่าน้ำมันเนี่ยมันอยู่แค่ครึ่งถ้วยมันไม่เต็มถ้วยมันทำให้คาบูดูดน้ำมันไม่พอนะครับอันนี้คือข้อดีของถ้วยใสแล้วก็ข้อดีอย่างถ้วยใสเนี่ยคือมันจะใหญ่แล้วมันจะยาวมันจะยาวมาก นะครับจะยาวกว่าถ้วยเดิมนะทำให้จุน้ำมันได้เยอะขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยว ยัดน้ำมันเข้าไปแล้วก็มาสตาร์ทฟังเสียงกัน มาท่านผู้ชมข้อดีของถ้วยใสนะครับคือเราจะเห็นหมดเลยว่าน้ำมันมันลงหรือเปล่าหรือน้ำมันมีน้ำผสมไหมมีอะไรปนในน้ำมันไหมนะครับเป็นข้อดีมากๆเลยนะเอาอันนี้ออกไปเลยเนี่ยเกะกะเหลือเกินมองอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ไอสัตว์ผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมสีน้ำมันแม่งแบบแปลกๆวะไอ้เหี้ยในถังมันมีอะไรหรือเปล่าวะ นะ อันนี้ยังเป็นลีด8อยู่นะเดี๋ยว มีโอกาสผมจะมาสับเป็นลีดเดิมให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะต่างกันไหมนะแล้วว่าระหว่างลีดเดิมกับลีด8นะมันจะต่างกันขนาดไหนมาเดี๋ยวมาสตาร์ทกัน อันนี้เข็มเร่งล็อก3นะเข็มเร่งล็อก3แล้วก็หนูหลักเนี่ยอยู่ที่140ส่วนเดินเบานะครับอยู่ที่45นะ45 42วะยัดไปเมื่อกี้จำไม่ได้ละ อันนี้มันยังหนาไปนะมันยังหนาไปผมปรับเป็นล็อกกลางนะครับนมหนูเนี่ยถ้าเทียบเป็นของมิคุนิเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณเบอร์220ถึง230เลยนะที่ใส่ไปเนี่ยนะครับแล้วลูกมันแค่ไซส์ร้อยหน่อยๆเองนะ เดี๋ยวมาปรับเข็มเร่งนะครับให้มันอยู่ประมาณ ล็อก2นับจากข้างบนดูเป็นล็อก2ละเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกัน อ่ะก็ยังหนาอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาลองเป็นล็อกหนึ่งนะครับอันนี้เราแค่เอาเสียงไปก่อนนะส่วนเรื่องขับขี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะ ไล่เข็มขึ้นสูงเนี่ยน้ำมันมันจะเริ่มบางนะครับพอน้ำมันมันบางเนี่ย แล้วเราไม่รู้มันบางเกินไปหรือเปล่านะครับ เจ้าเจ็ตตัวเนี้ยเนี่ย เจ้าเจ็ตตัวนี้นะครับมันสามารถช่วยชีวิตเราได้ด้วยนะ สมมุติว่าเราไล่บางไปใช่ไหมเจ้าเจ็ตตัวนี้จ่ายตั้งแต่รอบกลางนะครับพอเราไปเปิดดูหัวเทียนปุ๊บเอาบางไป ในกรณีที่ไม่มีเจ็ตเนี่ยอาจจะทะลุตั้งแต่วินาทีนั้นเลยก็ได้นะ อันนี้ต้อง ล็อกดีๆนะท่านผู้ชมนะกูเคยทำกระเด็นหายมาแล้วเนี่ย นะครับ แบบทีแรกไปจับขึ้นงี้ไงไปจับขึ้นกดปุ๊บเนี่ยจับขึ้นเงี้ยเนี่ยเอาขึ้นเงี้ย กดเปาะไอสัตว์กระเด็นหาย มาปรับเป็นล็อกหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงมันจะเปลี่ยนไหมตั้งแต่ล็อก3กับล็อก2เนี่ยเสียงมันเปลี่ยนนะเสียงมันเปลี่ยนอยู่ไปหน่อยนึงนะครับ ตั้งหน่อยนึงแน่ อันนี้ก็เปลี่ยนไปอยู่เหมือนกันนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะ เดินเบา ยังไงแปลกๆอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะมันเดินไม่ค่อยเป็นจังหวะนะครับเหมือน ล็อกที่2กับล็อกที่3นะ เนี่ยและตั้งแต่3คลิปที่แล้วนะกูก็ยังไม่ได้ใส่น้ำเหมือนเดิมแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นเสื้อลมไปแล้ว นะครับเสื้อน้ำแต่ผมไม่ได้ใส่น้ำนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อประเก็นนะครับเราใส่ไปน้ำมันก็ไปรั่วเข้าเครื่องอยู่ดีนะก็เลยว่ายังไม่ใส่ก็ได้แล้วถ้าถามว่าไม่กลัวฝาโก่งเหรอไม่กลัวนะมันแค่นี้เองอะถ้ามันโก่งก็แค่เอาไปปาดมันไม่กี่ร้อยเองอะ <laughs> นะครับมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ยากสำหรับผมเลยตั้งแต่กูทำรถยนต์มาเนี่ยไอ้พวกนี้แม่งของง่ายๆเลยนะ ถ้าให้เทียบเสียงนะผมว่าล็อก3อะเสียงแจ๋วสุดล็อก3นะก็คือล็อกกลางนั่นแหละอันนี้มันบางมันติดมือรอบต้นก็จริงแต่เสียง มันเบาอ่ะมันเบาแล้วเวลามันเดินเบาท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันไม่เป็นจังหวะแป้ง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 มันจะเดินยังไงของมันก็ไม่รู้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแสดงว่าน้ำมันน่าจะบางเกินไป นะแล้วก็สังเกตจากการเดินเบาได้นะครับเดี๋ยว ว่าจะเปลี่ยนเป็นล็อก3แล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาเพิ่มไฟนะผมจะมาเพิ่มไฟโดยผมสั่งคอยไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวคลิปหลังๆนะครับผมจะมาผ่าท่อ TZ ให้ดูนะ มาเทียบเสียงด้วยคือท่อกูสั่งมาแล้วได้ยินไหมไว้คนในบ้าน โอ <laughs> เคคนในบ้านไม่ได้ยินนะกูก็แอบสั่งเหมือนกัน <laughs> ผมสั่งท่อเดิม TZ มานะครับเดี๋ยวคลิปหลังๆจะมาผ่าให้ดูตอนท่อมานะไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนนะครับทีนี้เรามีรถแล้วเรามีที่อะไรทำเยอะแยะไปหมดนะฮะ เปลี่ยนคาบูก็รู้สึกเสียงดีขึ้นนะแต่ต้องปรับไปล็อก3ว่าอันนี้ผมว่ามันบางเกินไปนะครับ แล้วก็กูก็ไม่รู้จะได้ขี่เมื่อไหร่มันเป็นไฟเดิมไง นะครับไฟเดิมจริงๆแค่เบอร์120ก็เหลือเฟือแล้วนะแต่อันนี้กดไป140นะครับก็น่าจะมีหนากันบ้าง โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ